สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่ข้อหนึ่งค่ะ พระพิโรธของพระเจ้าได้เกิดขึ้นต่ออิสราเอลอีก เพื่อทรงต่อสู้เขาทั้งหลาย จึงทรงดลใจดาวิดตรัสว่า จงไปนับคนอิสราเอลและคนยูดาห์ บาปของดาวิดเกิดขึ้นเพราะพระพิโรธของพระเจ้า แต่หากพิจารณาจากพระธรรมหนึ่งพงศาวดารในตอนนี้จะบันทึกไว้ว่าซาตานมาดลใจให้ดาวิดนับคนอิสราเอล การที่คริสเตียนคนใดคนหนึ่งที่รู้จักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าจะพลาดท่าต่อบาปนั้น แล้วหลายๆคนมักโยนให้เป็นความผิดของมารซาตาน ว่ามารนั้นเข้ามาหลอกล่อให้เราทำบาปนั้นๆ แต่หากเราพิจารณาตามหลักความเชื่อที่ถูกต้องแล้ว เราสมควรที่จะเข้าใจว่ามารซาตานไม่มีทางชนะพระเจ้าได้เลย แต่มารซาตานมีอำนาจที่จะล่อลวงให้ลูกของพระเจ้าเช่นเราๆทั้งหลายนั้นหลงไปทำบาปได้เสมอ ดาวิดคือบุคคลที่พระเจ้าทรงรับรองว่าชอบธรรม กรณีที่ดาวิดได้รับการดลใจจากมารให้ไปนับคนอิสราเอล หมายความว่ามารมีอำนาจเหนือพระเจ้าในตัวดาวิดเช่นนั้นหรือ พระคัมภีร์เปิดเผยว่า พระพิโรธของพระเจ้าเกิดขึ้นและดลใจดาวิดแปลว่าอะไร ข้าพเจ้าเข้าใจว่าพระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เช่นเดียวกับกรณีของโยบที่เราเคยเรียนรู้มา พระพิโรธของพระเจ้าเกิดขึ้นด้วยจุดประสงค์ที่จะตีสอนดาวิดที่พระองค์ทรงรัก พระองค์จึงยอมให้มารซาตานมาทดลองใจดาวิดให้ทำบาป เราทั้งหลายก็เช่นกัน ข้าพเจ้าคิดถึงคำสอนที่อาจารย์เปาโลเคยถ่ายทอดไว้ว่า บางครั้งก็ได้ทำบาปทั้งที่ไม่ได้ต้องการจะทำ แต่ความบาปที่อยู่ในตัวเป็นสิ่งเร้าให้ท่านทำ เพราะฉะนั้นเรื่องราวทางฝ่ายจิตวิญญาณจึงเป็นเรื่องที่ไม่อาจชี้ชัดว่าบาปที่เราทำนั้นเกิดจากอะไร มารซาตานล่อลวงหรือการอนุญาตจากพระเจ้า เพื่อสอนให้เราเข้าใจมากขึ้น แต่พระคัมภีร์ทั้งสองเล่มเปิดเผยสำแดงคนละสาเหตุ แต่อย่างไรก็ตาม ความจริงที่ชัดเจนก็คือดาวิดได้ทำบาป และพระเจ้าก็ประสงค์ที่จะให้ดาวิดนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้จากบทเรียนนี้ เราทั้งหลายก็มีโอกาสเป็นเช่นดาวิดได้เสมอ จริงหรือไม่ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน